เอา โอ้ยเย้10 sub แล้ว โอเค10 sub แล้วนะ แม่จ๋า
So I can say go with me. It's just about to break. It's more than I can take.
เอาละครับก็กลับสู่นิมเดอร์ท่านกันด้วยครับวันนี้ของผมและเกม KRY ที่กันแล้วนะครับ วันนี้นะครับ โอ้ขอบคุณมากครับ10 sub แล้ว เย้ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านที่กด sub ให้ผมด้วยนะ ถ้ากดอีก 20 sub ผมก็จะฉลองต่อ โอ้ขอบคุณมากครับ ผมก็แค่มาแค่นี้แหละ10 sub เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปครับ วันนี้10 sub ทำอะไรดี
ไหนเกม ไม่เห็นเลย
โอเควันนี้10 sub ผมไม่ทำอะไร แต่ถ้า20 sub ผมทำแน่นอน โอเค แล้วก็ขอบคุณมากครับ10 sub ผมดีใจมาก โอเค เดี๋ยวเพิ่ง ไหนไหน10 sub แล้ว ฉลองหน่อยแล้วกัน เอาไปใส่ย่อย่อโอ้ยไม่ใช่เอา ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ผมก็ sub ขอบคุณครับ